สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ที่ดินโฉนดนะคะ แปลงนี้นะคะ เรียกได้ว่าค้าขายได้ด้วยค่ะทุกท่านจะอยู่อาศัยก็ดีจะค้าขายก็ได้นะคะ การคมนาคมที่สะดวกสบายค่ะ น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดคุดแดงค่ะ นสสี่จ ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบเก้า ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนลาดยาง มีเพื่อนบ้านพร้อมเลยนะคะ ห้าสิบเก้า ตารางวาค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ กว้างขวางนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม อยู่ในหมู่บ้านหนองเขมรค่ะ น้ำไฟมีพร้อมนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยค่ะทุกท่าน อยู่ห่างจากอนามัย ห้าสิบ เมตร ห่างจากโรงเรียน ห้าร้อย เมตร อยู่เขตติดต่อกับพระแท่นโรงรังนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเขตรอยต่อกันนะคะ ห่างจากตัวอำเภอกำแพงแสน สิบสาม กิโลเมตรค่ะทุกท่าน สนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามนัดชมแปลงจริงได้ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้านะคะ และไปดูแปลงจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ